เด็กชายคนนี้ดูหน้าขำเอามือล้วงหำมาดมเล่นเด็กหญิงข้างนั่นก็สวยดีเอามือล้วงหูมาดมเล่นฉันผ่านไปพบประสบเห็นคำร้องว่าเป็นมันอันตรายชูวับชูวับลันลันละ เนี่ย ของแท้ เมื่อพินกับว่าอยากเศร้า เล่นใส่แม่มันคือเล่นมอนเล่นง่ายแต่ก็เล่นง่ายแต่กูล่ำเปลี่ยนเนาะ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวสิตื้มคาโตให้เราบักละ ขั้นเหลือจากแล้วให้นี้จากเงินจังบานจังบานจากบ้านเพราะว่าคนขี่ขันหามักจุ่มมักกินคนขี่ข้านมักโยมักกินคันดื้อเพราะ นี่มันจังเป็นไล่ยาว เขาว่าย่ำข่อยล่ำเขาว่าข่อยเมาเหล้าพะนะ แต่ว่ามันก็คืออีหลีได้เราข่อยเบิ่งกันได้เนาะ ฮะ มันเป็นเอกลักษณ์ของข่อยสิไปเฮ็ดคือหมูเพิ่นก็เบิ่งบ่ได้แล้วเนาะ มาตรฐาน สุภาษิตบัณฑิตโบราณเพิ่นกล่าวไว้ว่า คนดีแก้ไขคนจะไล่แก้ตัวคนสัวอับปีคนมีสอบขี้เหนียวตาบอดเว้าไหลหนาไล่เว้าใหญ่ คนจนคนดีสอบทำคนละย่ำสอบตีสลา ความ